ครับสวัสดีครับผม Bank-Leamchabang นะครับวันนี้ขอนำเสนอพระดีพิธีใหญ่ก็คือหลวงปู่ทวด วัดโพธิ์ท่าเตียนปีศูนย์สองนะครับซึ่งเป็นพระที่อาจารย์ทิมแห่งวัดช่างให้นะครับท่านมาสร้างนะครับโดยนำมวลสารต่างๆนำมาสร้างนะครับ เหมือนกับวัดช่างให้ปีสองสี่เก้าเจ็ดเลยนะครับแต่เนื้อหาแตกต่างกันตรงที่ว่าวัดโพนะครับเป็นพระที่ แก่ดินกากยายักษ์นะครับทำให้เนื้อพระค่อนข้างละเอียดและอัดแน่นนะครับ แต่ส่วนที่เพิ่มเติมมาก็คือผงบังพรมที่แตกหัก จากการเปิดกุปี สองพันห้าร้อย นะครับนำมาบดใส่จำนวนมากนะครับ ทำให้พระชุดนี้นะครับมีความน่าสนใจและน่าใช้เป็นอย่างมากนะ มาดูขอบข้างนะครับด้านข้างจะเห็นว่าพระมีลักษณะค่อนข้างหนานิดนึงนะครับ เนื้อพระค่อนข้างละเอียดนะครับ หนึกนุ่มและอัดแน่นนะครับ เนื่องจากเป็นพระที่แก่ดินกากยายักษ์นะครับจึงทำให้เนื้อพระค่อนข้างละเอียด ส่วนใต้ฐานนะครับจะเป็นลักษณะรูกลมๆนะครับเหมือนลักษณะของการใช้ไม้ลูกชิ้นเสียบและงัดพระออกจากแม่พิมพ์นะครับ ส่วนใหญ่เท่าที่พบนะครับก็จะเป็นรูกลมๆนะครับ รูเหลี่ยมก็มีนะครับ มาดูในส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีลักษณะอุ้มๆนะครับ เกิดจากการใช้หัวแม่มือนะครับในการอัดพระเข้าสู่แม่พิมพ์นะครับทำให้พระบางองค์นะครับ จะปรากฏลายนิ้วมือลางๆนะครับ จุดสังเกตอย่างหนึ่งคือขอบข้างขององค์พระนะครับส่วนใหญ่จะมีรอยปิ้น เนื่องจากพระมีความเก่านะครับ จึงทำให้เห็นธรรมชาติของพระนะครับ จะเห็นเป็นแอ่ง เป็นแอ่งๆนะครับยุบ บ้างนูนบ้างนะครับทั่วองค์พระด้านหลังนะครับเกิดจากธรรมชาติของพระนะครับ พระมีความเก่าได้อายุนะครับ รองจากวัดช้างให้นะครับ วัดช้างให้สร้างปีสองสี่เก้าเจ็ดแต่วัดโพสร้างปีสองพันห้าร้อยสองนะครับ จัดเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ใช้แทนวัดช่างให้ได้เลยนะครับพระคนสร้างคนเดียวกันมวลสารเดียวกันนะครับ แต่แตกต่างกันที่วรรณะของเนื้อนะครับวัดช่างให้จะแก่ว่านนะครับแต่ส่วนวัดโพจะแก่ดินกากยายักษ์นะครับแต่สิ่งที่ได้มาก็คือผงบางพรมที่แตกหัก ครับผม Bank-Leamchabang นะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังนะครับถ้ามีโอกาสอยากให้หาเก็บไว้นะครับเพราะใช้แทนวัดช้างให้ได้เลยนะครับ